สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆง่ายๆอีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกอาร์ติโชกนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มจากเส้นยาวกันก่อนนะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะเอาเส้นที่หนึ่งจับมานะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งนะคะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะเอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะเอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนนี้ไว้ ต่อมานะคะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี่นะต่อมานะคะเราจะเอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไปนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับค่ะ นี่นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ ดึงค่ะ แล้วเราก็จะจับริบบิ้นนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่นะพาดข้ามสี่เส้นค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้น จับพาดข้ามสี่เส้นมา พาดข้ามสี่เส้นค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนี้นะคะสี่เส้นสุดท้ายนี้นะเราจะเอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจับพาดมาสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาพาดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายนะคะจับพาดมานะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ไปแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะจับแบบนี้ ดึงค่ะ ดึงดึงริบบิ้นนะคะค่อยๆดึงไล่ไปทีละเส้นนะ ดึงไล่ไปทีละเส้นนะคะ นี่นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วใส่เหรียญทีหลังนะแล้วก็สอดลอดไป จับสอดลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ จับสอดลอดสามเส้นไป นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะพับมาด้านหลังนะคะแบบนี้นะ หนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็สอดลงไป นะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะแล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะพอได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็สอดลอดไปนะสอดลอดตามแนวริบบิ้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นตรงนี้ทิ้งนะคะ ค่ะต่อมานะเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะจำนวนแปดเส้นที่เราตัดเตรียมไว้ เราก็จะเอามาสอดเข้ามานะคะ สอดเข้ามาแบบนี้เลย นี่ค่ะ สอดมาตามแนวริบบิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ กลับมาด้านนี้นะจับริบบิ้นขึ้นด้านบนนะคะแบบนี้พับลงมา แล้วก็ม้วนแบบนี้ค่ะม้วนให้เป็นกรวยแบบนี้นะ เอานิ้วชี้กดไว้ก่อนนะคะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดในรูนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะดึงมา แบบนี้ นี่นะ เราจะข้ามหนึ่งเส้นค่ะ พับขึ้นมา พับลงมาค่ะบิดม้วนมาแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหมคะเราก็จะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้ เราก็จะจับนี่นะคะพับขึ้นด้านบนเลยนะ พับลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะบิดคว่ำแบบนี้ บิดคว่ำเป็นกรวยนะคะ นะเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะบิดคว่ำลงมาแบบนี้ สอดไป นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ บิดม้วนมาแบบนี้นะ เป็นกลวยแบบนี้นะคะ เราก็สอดลงไป นี่นะคะ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะ ม้วนมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะคะ นะได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้เราก็จับตะแคงมาด้านนี้ พับมาด้านนี้ค่ะ แล้วก็พับลงมาแบบนี้ นี่นะ พับลงมาแบบนี้นะ สอดลงมาในรูนี้ค่ะ นะ แล้วก็จะดึงลงมา นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับมาด้านนี้ พับลงมาค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะ พับมา บิดลงมาแบบนี้ นี่นะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนนะ พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ พับกลับขึ้นไป สอดกลับขึ้นไปด้านบน แบบนี้ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไป นี่ค่ะ ทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งได้เลย เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะคลี่ออกมานะคะ ดอกอาร์ติโชกสวยๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ